วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่เวียว
ไม่รู้ง่วงนอน
ไอ้ยาเรามาแหลมเจริญซีฟู้ดเรามาดินเนอร์นะคะ มีอีตุ่มอีสุกมาด้วย เราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง จุ๊บจุ๊บ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดียวทำไมโต๊ะเล็กจังเลย
แดง วันนั้นแล้วนะ ยังไม่เห็นตอนตัดต่อเลย
ช่วยพูดใหม่สิ ไปดูใน YouTube เป็นไหม
อายเขา
อะ ไม่เคยไปดูใน YouTube อ่ะ ทำไมอ่ะ
น่ารักไหม ดูไม่เป็น ไปดู
ตกลงอันนั้น
ดู
ให้แม่หรือให้ลูก
มันแน่นได้ลูก ให้แม่แต่เสร็จลูก ให้เสร็จลูกเหรอ
พูดเลยอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยใส่คู่เลยเนี่ย ชุบชุบกันนะนี่
นางชอบ
โอ้โห
มีโอ้ว้าวเค้กมาก
แล้วนะ หนึ่งสอง อีกนะหนึ่งสอง
วันเกิดทุกคนวันเกิดทุกคนโต๊ะนี่แหละ
หมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่ใส่ยู พี่ชายถ่ายใหม่ไหมอ่ะ
อ้วน ไม่เปลี่ยนชื่อนะเขาชื่ออ้วน
จะเรียกเขาอย่างนั้นได้ยังไง
อ้วน อ้วนทำไมอ้วนถึงนอน ทั้งวันล่ะ
พี่พี่ออกมาจากบ้านพี่บิวอ้วนขึ้นอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ โอ้ย เอาน้อยหน่านมสดกับของบิวลูกสละ อร่อย เจ๊เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาอะไรอ๋อมันยังไม่สั่งมันยังขอข้าวอยู่
ยังกินไม่หมดเลย
กินกันไปกุ้งเอาสละกับ
เฮ้ยกุ้งมากินเอา
น้อยหน่ากรอบ อิ่มมากอ่ะ
ว่าไงจะสุข
ตุ้ม
Happy Birthday นะจ๊ะ Happy Birthday สองคนเลย Happy Birthday ล่วงหน้าเดป้าด้วยย้อนหลัง
เขายังไม่เกิดเลยไอ้สองเดือนน่ะ
เออนานอยู่นะปีหนึ่งจะได้ครบโค้ดไป
ที่คนเกิดเดือนใกล้เคียงกันนะบิวเดือนอะไร
เดือนหน้า
ปีอะไรครับอ๋อ
เมษาไล่เลย มีนาเอ้ยกุมภา
กุมภาเดือนหน้าเป็นไง
ไม่มีนาเมษาแล้วก็พฤษภา
เออ โอ้เฮ้ยพฤษภาเหรอเดือนเดียวกับวันเลยดิ
กุมภามีนาเมษา เออ เออวันเดือน วันเดียวกันเลยวันที่สาม
ฮะจริงเหรอเราเล่น
จริง พฤษภา สนใจหน่อย
โอ้ เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับอร่อย
เขาไม่มีช้อนอ่ะ แล้วพี่กินอะไรนะคืออะไรอ่ะ
อะไรครับ
นี่ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตของใครอ่ะของใครอ่ะ
ช็อกโกแลตของใครคะ
บิว
ฮะ
ดีนะถ้าผมวิสั่งอีกอันนึงมันจะเป็นยังไง
บิวไปสั่งตอนไหนสองอย่าง พี่บิว
แล้วแล้วก็หมด หมดเกลี้ยงเลยเป็นไงบ้างครับ ไอซ์เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
อร่อยและอ้วนไปแล้ว
อร่อยและอ้วน
อันนี้นะคะ Huck Ice cream วันนี้ง่วงนอนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย